ทำไงถ้าแฟนนอนกรน ลองวิธีนี้ได้ผล ลองดู หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการกรน คือน้องหมอนที่ไม่พอดี อาจจะทำให้ทางเดินหายใจตีบ จนมีเสียงกรนได้ แต่ถ้ามีหมอนที่ดีอาจจะช่วยทำให้คุณหลับสบายขึ้น และปัญหาคนข้างๆนอนไม่หลับก็จะหมดไป นี่เลย Rēku Pillow หมอนญี่ปุ่นที่คุณสามารถปรับเองได้ถึง หก มิติ ปรับความนิ่มได้ ห้า ส่วน ปรับความสูงได้อีก หนึ่ง ส่วน ส่วนหมอนจะพอดีกับช่วงคอและร่างกาย จะช่วยทำให้ทางเดินหายใจขยาย โล่งระหว่างนอน จึงไม่มีเสียงกรนออกมา ตัวไส้หมอนทำจากโพลีเอทิลีน pipe สองชนิดพิเศษจากประเทศญี่ปุ่น สีดำ charcoal ช่วยดูดซับความชื้นจากศีรษะ และสีใส soft pipe ยืดหยุ่นสูง ปรับตามสรีระได้เป็นอย่างดี ให้ความรู้สึกนุ่มสบาย อีกทั้งยังสามารถเพิ่มหรือลดความสูงได้ตามความชอบ ด้วยแผ่นเสริมที่ให้มาในเซตถึง สอง แผ่น ไหล่ไม่เกยหมอน หลับสบาย ก็หมดกังวลได้เลย เพราะทางญี่ปุ่นดีไซน์ให้มีส่วนโค้งเว้าที่พอดีกับหัวไหล่และบ่า และส่วนที่รองคอ รองรับการนอนที่สบายทั้งท่านอนหงายและนอนตะแคง หมอนหนึ่งใบใช้กันได้ทั้งครอบครัว เพราะเรามีทั้งด้านคอใหญ่สำหรับผู้ใหญ่ที่ปวดเมื่อยคอ หรือมีอาการนอนกรน และด้านคอเล็กที่เหมาะสำหรับเด็กๆ ที่ต้องการเวลานอนพักผ่อนเยอะๆหนึ่งเซตประกอบไปด้วยไส้หมอนหนึ่งใบ ถุงใส่ไส้หมอนสำหรับเติม ปลอกหมอนเนื้อผ้าเทนเซล แผ่นเสริมความสูงสองแผ่น เพียงเท่านี้ก็หลับสบายทั้งตัวคุณและคนที่นอนข้างๆ วันนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ มาตาเน่